ภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือแตงโมนะครับที่ปลูกอยู่ในสวนทุเรียนทศกรสุขเกษมนะครับ จะเห็นว่าจะมีอยู่2มุมนะครับตรงข้ามกัน โดยมีพืชหลักพืชประธานก็คือ ทุเรียนและก็มีกล้วยนะครับอยู่อีกมุมหนึ่ง กล้วยนี่ก็คือมีนัยยะที่สำคัญถ้าใครได้ติดตามก็รู้ว่าเราปลูกเพื่ออะไรนะครับ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงทุเรียน นะครับจะเห็นว่าการเจริญเติบโตของเขาชัดเจนนะครับมีการแตกยอดอ่อนใบใหม่ขึ้นมาเพื่อจะทดแทนยอดเก่าแล้วมีการแตกได้อย่าง มากพอที่จะทดแทนของเก่าได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ใบเก่าถึงแม้จะถูกทำลายจากแมลงนะครับ ก็ไม่ใช่เป็นผลที่จะทำให้เขาไม่สามารถเจริญเติบโตในการสร้าง ขึ้นมาใหม่ได้นะครับ นี่ย้ำนะครับ เป็นวิธีการโดยเฉพาะนะครับสำหรับที่นี่นะครับ ไม่ใช้สารที่เป็นพิษแต่อย่างใดนะครับเป็นสารบริสุทธิ์ปลอดภัย อย่างผมเดินมา ไม่ว่าจะเป็นต้นนี้นะครับก็มีการเจริญเติบโตอย่างชัดเจนนะครับ สีใบเองก็บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นกล้วยแตงโมนะครับมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ทางนี้เอง ให้สังเกตนะครับ มีการถูกทำลายจากแมลงกัดกินใบจริงๆนะครับ ก็หมายถึงว่าเราไม่มีสารพิษที่ฆ่าแมลงนั่นเอง แต่ทำไมถึงมีความมั่นใจครับเพราะว่า สารที่เราใช้ในการดูแลนะครับเป็นสารที่สามารถที่จะเสริมสร้าง เซลล์พืชให้แข็งแรงได้ ไม่เว้นแม้แต่ทุเรียนซึ่งเป็นพืชที่ดูแลยาก ก็จะได้เห็นจากภาพครับเขามีการเจริญเติบโตอย่างชัดเจนนะครับ เนี่ยทุกต้นครับ เราไม่สามารถเดินได้ทั่วทั้งหมดในช่วงเวลานี้นะครับ เราจะค่อยๆสุ่มทำให้ท่านไปดูเป็นคลิปๆไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ การเจริญเติบโต ดีมากครับ ทุเรียนนะครับ แตงโมครับดีมากนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ตรงจุดช่วงตรงกลางๆนู้นอีกครับว่าแถวนี้ก็คือเหมือนกันละตรงนู้นจะเป็นยังไงมั่งสุดตาเราตรงนู้นครับตามมาครับ